นะครับ ที่แน่ๆลดต้นทุนไหม
ครับลดครับ
ลดในส่วนไหนบ้างครับผม
ส่วนปุ๋ยครับคือปุ๋ยปกติผมจะใช้15กับยูเรียเนี่ยผสมกันต้อง ไอ้6ไร่นี่ต้องประมาณอยู่ที่5กระสอบครึ่ง
นี่เฉลี่ยครับว่าสมมติว่า 6ไร่
อันนี้ผมใส่อยู่3กระสอบครึ่ง
6ไร่ลดไปประมาณ
2กระสอบ
2กระสอบ
ครับ
ก็ถือว่าลดไปส่วนหนึ่งประมาณ100%เนี่ยก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ 70%
ครับคือมันเป็นที่เนินครับถ้าใส่น้อยก็น้ำจะสะล้างไปหมด
60-70% ครับ ครับผม
ต้องใส่เผื่อไว้หน่อยนึง
ครับผมโอ
ถ้าผมมีอูทูแบบนี้ถ้าหน้าฝนนะผมจะลดกว่านี้อีก
้ ครับ
อันนี้มันหน้าแล้งเนาะดินมันก็แห้ง
ครับ
ต้องใส่เผื่อไว้หน่อยนึง
ครับผม
ครับ
เห็นบอกว่าเห็นน้องมอสบอกว่าไอ้ที่ได้สั่ง O2 เข้ามาเนี่ยมีทั้ง ตัวพรีเมียม
พรีเมียม
แล้วก็ล่าสุดก็คือซูเปอร์พรีเมียมแล้วก็เห็นบอกว่าเอาฟาวก้าเม็ด
ซุปเปอร์พรีเมียม ครับผม ครับผม
ฟาวก้าเม็ดนี่คือตัวเอามาใส่ตรงไหนครับ
ไอ แปลงนู้นครับ
แปลงนู้นใช่ไหม
ครับผม
แล้วเป็นไงครับข้อแตกต่างของมัน ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่าการใช้ O2 เม็ดเนี่ยเป็นยังไงฮะฟาวก้าเม็ด
แต่ก่อนเป็นไอดินแดงครับ
เป็นดินแดง
เป็นดินถมครับผมตั้งแต่ไอ
ดินแดงหมายถึงว่าดินที่เขาขุดหน้าดินออกไปใช่ไหมฮะ
ครับผม
เอาดินมาถมครับเอาดินดอยมาถม
เอาดินมาถมครับ
เขาไปขุด เขาเรียกว่าขุดดิน
เพราะดินมันต่ำแล้วก็เอาดินมาถมให้มันสูงขึ้นไง้
โอ ครับครับ
ปลูกอะไรมันไม่ค่อยจะขึ้นเวลาฝนตกก็เป็นน้ำเฉอะแฉะไปหมด
ไม่ค่อยจะขึ้น แสดงว่าดินตรงนั้นมันเหมือนกับดินเหนียวเลยป่ะดินเหนียวดินไอ้นี่ป่ะ
ดินทรายครับ
ดินทรายครับ
ดินทรายเหมือนกัน
ดินทราย ครับ
โอ้แต่ว่ามันไม่มีแร่ธาตุพูดตรงๆมันไม่มีแร่ธาตุ
ครับครับ
ครับผม
ปลูกอะไรมันไม่ได้อะไรแล้วใช่ไหมครับผม
ครับคือลูกชายมาใช้โพวก้าเม็ดลงพื้นทีนี้ไส้เดือนก็ขึ้นมา
มีไส้เดือนด้วยครับ
ครับทุกปีไม่มีผมอยู่นี่ เมื่อปี50นะครับเนี่ยปี55แล้วเนี่ย
ครับ
ไม่มีผมอยู่นี่ผมดูแลอยู่แถวนี้
ปกติถ้าดินอย่างนี้นี่มันไม่มีไส้เดือนนะ
ไม่ มีครับดินทรายแบบนี้มันไม่มีแต่ปีนี้มันมีครับแปลงนั้น เยอะ
เยอะเลยเหรอครับ
ครับเยอะ
คนไทยเขายังแปลกใจเลยครับเวลามา
มีแต่ไส้
คนไทยนะ
ไทย
ครับ
ว่าเอ๊ะดินทรายแบบนี้มันไม่น่าจะมีไส้เดือนเขาว่าอย่างนี้นะ
ครับผมโอ้โหนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ O2 นะครับไม่ใช่ว่ามีตัวปรับสภาพดินนั่นก็คือตัว O2 ฟลาวก้า
ฟาวก้า
ชนิดเม็ดนะครับ25 กิโลนะครับตัวนี้สามารถหว่านได้ถึง2ไร่นะตอนนั้นใช้เยอะไหม
ไอประมาณ10ไร่ใช้ไป3ลูกครับ
10 ไร่3ลูก
ครับผม
เฉลี่ยก็3ไร่ประมาณ3ไร่ครึ่งนะ 3ไร่กว่าๆ
ครับผม ครับ
ใช่ไหมฮะโอ้โหคุ้มไหมอย่างเงี้ยนะ
คุ้มครับ
เอาอันนี้แล้วได้ บวกกับตัวเขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีอะไรไหม
ชีวภาพครับ
เอาบวกกับปุ๋ยชีวภาพ
ครับผม
เอาผสมกันเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็หว่าน
รองพื้นครับ
รองพื้น
ครับผม
โอ้ อ๋อนี่ครับนี่ข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับนะฮะวันนี้เราถึงได้เดินทางมาที่อำเภอเชียงแสนเลยก็มาติดตามแปลงนี้นะครับผมนะฮะ นี่คือจุดเด่นของมันเลยนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวลองพาไปดูหน่อยได้ไหมครับว่าดินที่บอกว่ามันเกิดไส้เดือนขึ้นจริงๆเนี่ย มันได้ยังไงใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
มีใช่ไหมฮะเดี๋ยวพาไปดูเลยใช่ไหมครับผมแปลงที่ใช้ฟาวก้านะ
ครับ แต่ ครับแต่ตอนนี้มันออกมาตายหมดแล้วฮะ
มัน
มันแล้งมันแห้งแล้วฮะ
เข้าหน้าหนาวด้วยเพราะว่าช่วงฤดูเพราะว่าถ้าหน้าหนาวนี่
ครับครับ ถ้าจะสิ้นฝนเมื่อไหร่ไส้เดือนก็ออกมาตายแล้วฮะ
ครับผมเพราะว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ มันช่วงที่หน้าหนาวนี่ ไส้เดือนจะออกมามันก็จะตายกันอ่ะ
ครับครับ
ใช่ไหมครับผมแต่มันก็ยังเหลือร่องรอยอยู่ใช่ไหม
ร่องรอยไม่ค่อยจะมีมันอยู่พื้นฮะพื้นแล้วก็ออกเป็นร่องแบบนี้ออกมาตายฮะ ออกมาตายอยู่ในร่องแบบนี้ฮะ
อันนี้คือมันเป็นธรรมชาติของมันใช่ไหมเพราะว่า
ครับแปลงนี้ไม่ได้ใช้พาวก้าเลยไม่มีครับ
ครับผม
แปลงนั้น มีแต่ไส้เดือนออกมาตายเต็มนะฮะ
นะฮะ
แปลงนี้ใช้พ่น
นะฮะ
ครับ
อย่างเดียวครับ
นี่ใช้พ่นอย่างเดียวครับ
วันนี้ใช้พ่นอย่างเดียว
ครับ
ผม
โอเคนะครับผมอันนี้คือข้อแตกต่างของมันนะครับแต่ว่าในเรื่องของไส้เดือนที่ออกมาตายนั่นคือธรรมชาติของมันถ้าหน้าหนาวเนี่ยไม่ว่าอยู่บนดอยอะไรก็ช่างแหละ
ครับ ครับ ครับ
ลองไปดูได้เลยครับ
ครับ
ไส้เดือนนี้จะออกมาเขาเรียกว่าตายเยอะเลยเพราะ
ครับ ครับ
เกิดจากอากาศไอ้พื้นดินเย็นเย็นจัดแล้วก็แล้งจัดครับ
มันน่าจะเหมือนกับมันเกี่ยวกับเรื่องของหมดอายุของมันหรือเปล่าครับ
ครับครับ
ครับผม
มันก็น่าจะเกี่ยวนะ
เกี่ยวครับผม
ครับเป็นธรรมชาติของมันครับ
ครับผมเพราะว่า
ทุกปีก็เป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ครับเพราะว่าหน้าหนาวมันจะที่ผมเคยเห็นเนี่ยที่ ในพื้นที่ของบ้านผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันเพราะว่าอยู่บนดอยนะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันแล้วเขาจะออกมาตายนะครับผม
ครับ ครับ ก็เหมือน
แต่ที่สำคัญที่สุดคือดินทรายเนี่ย
ครับ
มันมีไส้เดือนได้ยังไง ที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ก็ผมก็น่าแปลกนะแต่ข้างล่างเอาจอบขูดดูเนี่ยดินเนี่ยจะสับกลิ่น
ครับ
เหม็นกลิ่นเน่าเลยนะคือมันจะเหมือนราก ไม้รากอะไรเศษไม้มันเน่า
มันย่อยสลายเหรอ
ครับมันย่อยครับมันยุ่ยสลายมัน
โอ้
ให้ทำให้ดินนี่ดีขึ้นมาเยอะแยะเลยครับแปลงนั้นนะฮะ
ครับงั้นแสดงว่าตัว O2 Flavoka ตอนนี้นะครับชนิดเม็ดนะครับมันมีหน้าที่คือไปช่วยย่อยสลายอินทรี
ครับ
ย์วัตถุอะครับผมต่างๆที่อยู่ในดินเนี่ยให้มาเป็นเขาเรียกว่าให้เป็นปุ๋ย นะให้เป็นปุ๋ยหรือว่าให้เป็นแร่ธาตุ
ครับ
ทางดินให้กับพืชของเรา
ครับ
ได้อีกนะครับ
ครับ
ครับผม
แสดงว่าโอ้โหนี่คือช่วยย่อยสลายให้เลยครับผมนะฮะโอ้นี่คือข้อแตกต่างออกมาจริงๆนะครับผมนะฮะท่านผู้ชมครับผม วันนี้ถือว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเราเห็นภาพตรงนี้นะครับแล้วก็เอาความจริงเข้ามาพูดคุยกันใช่ไหมครับว่า
ครับ ครับ
วันนี้สิ่งที่เราเนี่ยเราไม่ได้ เขาเรียกว่าเราไม่ได้โกหกนะ
ครับ
เราไม่ได้โกหกเราได้ออกแปลงจริงๆ
ครับ ครับ
นะครับมาที่อำเภอเชียงแสนก็มาพูดคุยกับน้องมอสได้พูดกับทางพี่ยศได้
ครับ ครับ
นะครับผม
ครับ
ถ้าเกิดวันนี้ ท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่นะครับผมอยากให้ท่านพี่ยศนะครับบอกผ่านสื่อเนี่ยว่าท่านผู้ชมว่า ผลิตภัณฑ์ของ O2 เนี่ย ดียังไงบ้างครับผมใช้แล้วดียังไงบ้าง
ครับ ท่านผู้ชม ติดตามผมก็ได้ครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่ผมก็ได้แต่ว่าผลิตภัณฑ์โอทูนี้เยี่ยมจริงๆครับ ตั้งแต่ใช้ ทุกตัวมาไม่เคยเหมือนโอทูนี่สักตัวเลยครับ
ครับผมเอาทางน้องมอสนะครับผม มีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมครับ
อ๋อถ้ามีอะไรจะสอบถามผมก็โทรมาได้ครับ ที่เบอร์
ทางเบอร์โทร
0801309290 ครับผม
อีกครั้งหนึ่งครับผม
0801309290 ครับผม
ครับผมนะฮะก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับตรงนี้นะฮะวันนี้เรายืนยันให้ได้ถ้าอยู่ในเขตของพื้นที่เชียงราย อำเภอเชียงแสนหรือว่าใกล้เคียงก็ได้นะเข้ามาเที่ยวดูได้
ครับผม
ครับ
นะครับแปลงนี้เรายินดีที่พามานะครับน้องมอสพามานะครับผมนะฮะเพราะว่า
ครับ
เห็น เด็กหนุ่มๆอย่างนี้นะครับแต่ทำการเกษตรได้เยอะมากนะครับนะทำกัน2คนนะครับผมนะฮะโอ้โหวันนี้ผมบอกได้เลยครับว่าแต่
ครับ
เท่าที่พูดคุยกับน้องมอสมานะครับก็คือ เรื่องของการเกษตรเนี่ยน้องมอสพยายามจะพัฒนาหรือว่า
ครับผม
ปรับปรุงเรื่อยๆเลย
ปรับปรุง
ครับ
เพื่อที่ว่าไอ้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตครับผม
เพื่อต้องการอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นปัจจัยแรกในเรื่องของการ
ครับผม
เป็นหัวใจเลยเป็นหัวใจของพี่น้องเกษตรกรเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ที่จะต้องการก็คือลดต้นทุนนะครับแต่ผลผลิตต้องเพิ่ม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่สิ่งแน่ๆของเราตัวเราต้องปลอดภัยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
นะครับผมนะฮะ
ไม่ต้องคุมหน้าไม่ต้องปิดจมูกครับพ่นไปได้เลยครับแม้แต่ผักกาดนี่ผมพ่นไปเด็ดมากินได้เลยครับ
ไม่มีอันตราย
ไม่มีอันตรายครับ
นี่ครับผมเพราะของเราเป็นชีวภาพจริงๆนะฮะไม่มีกลิ่น
ครับ ครับ
นะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะฮะแต่ว่า
ครับ
กับตัวของเรานี่มันไม่มีผลเลย
ครับไม่ต้องพะวงว่าเดี๋ยวมีอันตรายไม่ต้องพะวงตรงนั้นพ่นไปได้เลยผมไม่ได้ใส่หมวกลูกชายไม่ได้ใส่หมวกครับไม่ได้สวมหมวกพ่นไปอย่างนั้นนะให้มันปลิวใส่หน้าใส่ตาไปอย่างนั้นนะครับ
นะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนนี้ได้ไหม้
โอ ยต้องปิดจมูกต้องเป็น พ่นแล้วออกมาก็เป็นหวัดแล้วครับ
ครับผมนะฮะโอ้นี่แหละครับนี่คือจุดสำคัญจริงๆนะครับคือยังไงสุขภาพของเราก็สำคัญด้วยใช่ไหมครับผมนะฮะ
ครับ ครับ
วันนี้นะฮะแต่ที่แน่เราเห็นผลผลิตที่ออกมานะครับผมนะฮะ ความสมบูรณ์ของ แปลงเกษตรที่เราทำนะครับผมนะฮะแล้วสิ่งที่แน่ๆถ้าวันนี้พื้นดินเราสะอาดขึ้นและพื้นดินเรานะครับ
ครับ
มีการปรับปรุงคืนมาคืนเขาเรียกว่าคืนชีวิตให้กับแผ่นดินขึ้นมาอีกในอนาคตนะครับ
ครับ ครับ
สิ่งนี้แหละครับที่สำคัญนะครับเพื่อให้อะไรฮะที่ดินผืนนี้หรือแปลงนี้นะครับ ให้ลูกให้หลานเราทำในอนาคตอีกได้ใช่ไหมครับผมตรงนี้นะฮะไม่ได้ว่าเสียไปนะ
ครับครับ ครับ ครับ
ครับผมนี่แหละครับคือสิ่งสำคัญผมอยากเห็นอยากให้พี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการของเราอยู่นะครับจง เขาเรียกว่าลองให้ความสำคัญกับดินวันนี้ถ้าดินดีดินงาม พืชผลก็ดีก็งามขึ้นมาต้นทุนเราก็ต่ำลงใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นนะเคยถามจริงๆนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับว่า
ครับ
คิดว่าเคยมีตัวไหนไหมครับที่ว่าที่เคยลองมาแล้วทำให้ผลผลิตสูงสุดอย่างนี้มีไหมครับ
ไม่เคยครับ
ที่ ที่ตั้งแต่ใช้มายังไม่เคยครับยังไม่เจอครับยังไม่เจอเลยครับ
ยังไม่เคยยังไม่เจอ แต่จะเจอก็คือ O2 ตัวนี้แหละ
ครับครับ
นะฮะเพราะจริงๆแล้วก็ ฤดูก่อนก็ใช้มาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ฤดูนี้เป็นฤดูที่2ใช่ไหมฮะที่ใช้
ครับ
O2 อยู่
ครับ
ครับ
ครับนี่
รอบที่แล้วยังใช้ <laughs> แค่ครั้งเดียวครับ
แต่
ครับผมได้ครั้งเดียวยังได้ผลผลิตเยอะใช่ไหม
ครับ
ครับผม
แล้วคราวนี้ยังต่อเนื่องนะครับผมนะฮะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับนะผม หรือว่าใครที่จดเบอร์ไม่ทันนะครับก็เบอร์อยู่ข้างล่างนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกับทีมงานเราได้นะครับเรามี เขาเรียกว่าเรามีคำตอบที่ชัดเจนให้กับท่านผู้ชมอยู่นะฮะวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่ได้เห็น แปลงผลผลิตของทางพิยศนะครับแล้วก็ของน้องมอสเองนะครับผมนะฮะ ได้ ผลผลิตอย่างนี้นะครับและความสมบูรณ์นี้นะครับผมต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ O2 นะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่เปิดโอกาสให้ทีมงานได้เข้ามาถ่ายทำนะครับขอบคุณมากครับผม
ครับ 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 ครับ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 
ครับ นะฮะ แล้ววันนี้นะครับเรา3คนนะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในเทปหน้ามีอะไรดีๆนะครับทางบุญศรีและทีมงานจะมาฝากในรายการรวยทั่วไทยไปกับ O2 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอทูฟลาโวเจน อาหารเสริมพืชอินทรีย์ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เป็นมิตรกับเกษตรกร
เวลาที่คุณดูดีเนี่ย
จอย นี่พี่สาวแกเหรอ
ไม่ใช่
แล้วนี่ใครอ่ะ
ภรรยาพ่อ
นะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริม F2 โทรเลย
โอทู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 ยิ่งใช้ยิ่งรวย คุ้มเกินราคาจริงด้วย ใช้ดีบอกต่อก็รวยเหมือนกับถูกหวย เกษตรกรโอทู
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมบุญศรี O2 นะครับพร้อมกับทีมงานนะครับก็อยู่กับ พี่ประพันธ์นะครับผมซึ่งเป็นเกษตรกรปลูกในเรื่องของยางพารานะครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
พี่ เจตจำนงนะครับ ซึ่งเป็นผู้แนะนำให้พี่ประพันธ์มาใช้
ครับ
นะครับผมซึ่งตรงนี้อยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไหลหินไอ้บ้านอะไรนะฮะ
มะกอก
บ้านมะกอกนาบัว
มะกอกนาบัวใช่ไหม
ตำบลไรหิน
ครับ
ตำบลไหลหินนะครับอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นสวนยางของพี่ประพันธ์เอง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ซึ่งตรงนี้ยางประมาณเท่าไหร่ครับผม
4 ปีกว่า
4 ปีกว่าเป็นยางพันอะไรครับ
1,600ครับ
1,600ตรงนี้ที่พูดถึงว่า เขาจะฮิตมากเหมือนกันนะเรื่องของ
ครับ
1,600 ในพื้นที่ของภาคเหนือใช่ไหมฮะ
ครับ
ทั้งหมดกี่ไร่นะครับเห็นตรงนี้
มันเก็บพัน มัน900 กว่าต้นนะ
900 กว่าต้น
แต่ว่ามัน70 ต้นต่อไร่นะ
ครับผม70 ต้นต่อไร่ครับนี่มัน900 กว่าต้น
ครับ
เกือบพันนะโอ้โหก็ไปคำนวณแล้วนะ
ครับเก็บพัน ครับคำนวณแล้ว
<laughs> แต่พูดถึงว่าตรงนี้นี่ก็คือในเรื่องของปลูกพอปลูกปุ๊บเนี่ย ก็ไม่ได้ค่อยดูแลเท่าไหร่ใช่ไหมเพราะไม่ค่อยมีเวลาช่วงก่อนใช่ไหมครับผม
ครับ ครับ
แต่หลังจาก ช่วง 2-3 ปีนี้ก็หันจะมาดูแลดูใช่ไหมฮะ
มันดูแลช่วงหลังนี่
ช่วงหลังนี้
ครับ
ครับ
ก็ ช่วงแรกๆมันได้ดูแลนะ
ครับมันเป็นไงครับช่วงแรกๆที่ไม่ได้ดูแลเลยเป็นไงบ้าง
เพราะช่วงนั้นมันก็ การเงินนะ
ครับมันโทรมไหมโทรมไหมส่วนนี้จริงๆ
โสมไปก่อนโสมโอ้ ดูตู้นี่มันแห้งมันแรงหมดอ่ะ
<laughs>
ใบหินใบนี่นะด
ครับแห้งเหี่ยว
ู เหี่ยว
ไม่ค่อยโตเลย
แต่ว่าเริ่มช่วงหลังนี่เอาโอทูมาใส่
เอาตัวของเราเนี่ยนะ
ตัวนี้ตัวนี้
ตัวโอทูมาฉีดพ่น
ฉีด
พอพี่เจต มันแนะนำให้ลองพ่นดู
ครับ
ก็เป็นไงฮะหลังจากการพ่นมา
เห็นต่อตาเลย
ครับเป็นไงบ้างครับ
เขียวเขียวเนี่ย ชุ่มขึ้นมาเลย
เนื้ออย่างเงี้ยนะ
ครับเนี่ยดี
เนื้ออย่างงี้ชุ่มดี
ชุ่มดี
ดีขึ้นใช่ไหม
พิษกว่าเก่าไปเยอะ
เมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้
เมื่อก่อนมันแห้ง
ขาว
ขาว
โอ
เดี๋ยวนี้มันชุ่มใบหนา
้ ครับมีการส่งยอด
ออกยอด
ดูนะครับผมท่านผู้ชมดูนะฮะ
ออกยอด
การแตกเขาเรียกว่าแตกฉัดหรือว่าส่งยอดอะไรได้ดีขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ ดี
ทำให้ยอด สมบูรณ์ขึ้น และเห็นที่ ใบที่ออกมาใหม่เป็นไงฮะ
มันยอดมันออกดีใหญ่ใบมันหนา
ใหญ่ไหม ใบใหญ่
ใบหนา
ใบหนา